5 สิ่งที่คุณต้องมีถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย เพราะคนมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนที่เขาสร้างตัวเองเขามี 5 สิ่ง 1. คนที่เป็นผู้นำ เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่เป็นผู้นำไม่ใช่คนฉลาด คนที่เป็นผู้นำคือคนที่เป็นตัวของตัวเองไม่มีอะไรมากระทบได้ง่ายๆ เป็นคนที่ทำให้คนอื่นเชื่อและนับถือได้ เป็นคนที่สร้างอะไรขึ้นมาเอง ไม่ใช่มีอยู่แล้วแต่เป็นผู้สร้างและเปลี่ยนความคิดวิสัยทัศน์ให้เป็นความจริงได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เงินจะวิ่งเข้าหาคุณ คุณจะเห็นว่าในทุกวงการคนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นเบอร์ต้นๆ เงินจะวิ่งเข้าหา มันจึงทำให้เขาเป็นหนึ่งคนเลยที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ 2. คนที่เก่งเรื่องเงิน คนที่รู้วิธีสร้างเงิน คนที่สร้างเงินเองได้ และขายเก่ง คุณจะเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จในทุกวงการ คนที่มั่งคั่งร่ำรวย เขาจะเป็นคนที่สร้างระบบการผลิตเงินขึ้นมาเอง สร้างวิธีการหาเงินขึ้นมาเอง และที่สำคัญทุกคนเป็นคนที่ขายเป็นขายเก่ง มันจึงทำให้เขารวย วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องเรียนจบสูงก็ได้ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลย ที่รู้วิธีการสร้างเงินวิธีการหาเงิน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ 3. คนที่มองเห็นภาพใหญ่ คนที่มีเป้าหมายชัดเจน เห็นการไกล เห็นภาพระยะยาว และอดทนรอคอยความสำเร็จเป็น มันจะทำให้เขาเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยได้ ยุคนี้อะไรก็อยู่ที่ปลายนิ้ว มันง่าย มันไว จึงทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีความอดทน อยากสำเร็จง่ายๆ อยากสำเร็จไวๆ แต่คุณต้องรู้ว่าทุกความสำเร็จมันต้องอาศัยระยะเวลา เมื่อคุณเป็นหนึ่งคนที่มองเห็นภาพใหญ่ มีเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง และรอคอยความสำเร็จเป็น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ 4. คนที่รักการเรียนรู้ คนสำเร็จทุกคนไม่ได้หยุดการเรียนรู้แค่ในห้องเรียน แต่เป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่เรียนรู้อยู่ตลอด เพราะถ้าคุณหยุดเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่ คุณจะหาเงินได้น้อยลง ดังนั้นการที่จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา 1. คุณต้องเป็นคนที่รักการอ่านหนังสือ เพราะการที่คุณอ่านหนังสือมันจะทำให้คุณได้พัฒนาและเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา 2. คุณต้องเป็นคนที่ตั้งคำถามกับตัวเอง ให้เป็นว่ามีอะไรมั่งที่คุณยังไม่รู้ และคุณต้องการที่จะเรียนรู้เพื่อทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย 3. คุณต้องรู้กฎค่าเฉลี่ย คุณต้องเอาตัวเองไปแวดล้อมกับคนที่รักการเรียนรู้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา 5. คนสำเร็จทุกคนมีพี่เลี้ยง มี mentor มีครู เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด คุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่คุณไม่รู้ มันจึงทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินได้น้อยลง ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มั่งคั่งร่ำรวยทุกคน เขาจะมี mentor ที่คอยให้คำแนะนำว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำอะไร หรือเขาควรพัฒนาเรื่องใดเพิ่ม เพื่อให้ตัวเองหาเงินได้มากขึ้น ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคน 1% ที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องมี 5 สิ่งนี้ ที่คนประสบความสำเร็จ 1% ทุกคนมี